มันเข้าคลังมันบักมันบัก <coughs> อ่ะคลิปใหม่มา นะครับกล่องใหม่ครับ สี่กล่อง กล่องละห้าร้อยนะครับ รวมๆสองพันนะครับผม มา เอาเลยนะเธอ หนึ่งสองไปกล่องแรกปั๊บโอ้โหเฮียอุซบโคตรกากครับร้อยหนึ่งได้มั้งเนี่ย กล่องที่สองมาหนึ่งสองไป โอ้โหคาคาชิไอ้เฮียกากกว่าเดิมอีก เฮ้ยดีกว่าดิเอาใหม่ หนึ่งสองไปโอ้โหเฮียตัวกากสุด อือหือเฮียโคตรเจ็บเลยว่ะทุกคน ไม่ไหวเลยอ่ะ กล่องท้ายละขอตัวดีๆนะ หนึ่งสองไปโอ้โหอิทาจินะ เจ็บว่ะทุกคนไม่ได้ตัวพันขึ้นเลย ไปแล้วหาเอ้ย แตกแม็กแตก
ได้เหรอ
เออ
เพื่อนเพื่อน
หมู
มีคนตู้เหรอ
สู้ผมได้เลยผมไปถามข้างนอกมา มันลงมาแม่งพิมพ์เต็มแชทเลยบอกนายเล่นไหมเล่นไหมเล่นไหมประมาณสิบคนอะ
ได้ได้อีกแล้วได้
เบรอ ดี ตอนนี้แหละครับ เอาหมดแล้วเหรอ ยาแค่ไหน
ไอ้เฮียอ้วนนี่พูดไม่หยุด เอ็มเคมันจะลงไหม
ไม่ลง
ทำไมวะ ลงไม่ให้มันติดดีที่ให้มันดันแบบไม่ดันก็มาดัก
โซโลแตก
ออกกลายเป็นสี่
แตก
โอ้แม่ง เอ็มไม่เก่งไม่เจ๊ก ทำพี่โง่
แตก
ใจร้อนเลยวะพี่พี่ลองไปเล่นไป
มึง มึงไม่เห็นพุทธังอารัตนัง
มันแตก มีคลิปเพื่อนคิงแตก มีคลิป
ผมเช้าเดี๋ยวค่อยเล่นอีกกลางคืน
พวกมึงเด็ก
เอ็ม เค หน้ากู เอ็ม เค หน้ากู ไก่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 ตายตาย
ไม่ไม่ เออใช่ใช่ไอตอนตอนเช้าเช้า
ฮะเอ็มเคตายเหรอ
กูได้ตัวเออ แตกมีคลิปได้ตึงๆจังวะ แตกโคตรหมูเลยเนี่ย